โดนตรงเป็นชุดโอ้ ตัวเล่เลย เอาทานใส่เตาให้ด้วยเด้อนั่น รางเตือ เต้
สวัสดีหน่อย
เอาทานใส่ด้วยนะ
ครับแล้ว ครับก่อน
กับตะกร้าสีฟ้าให้ประกันอ่ะ
ครับก่อนครับก่อน ครับก่อน ครับครับ ครับอีกครับผม ครับ นี่ สวัสดีครับ ไปอยู่ป่า อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ วันนี้เป็น ครบรอบวันหนึ่งอาทิตย์พอดีก็เข้าบ้านนะครับ
เอา
มี ของป่านะฮะเป็นหน่อไม้ป่านะครับ
มาอยู่ตรงนี้
แล้วเราก็เอา
ก็มือได้หนูนะ นี่อะไรถึงเก็บอยู่
เนื้อนะฮะเอาเนื้อของหน่อไม้นะครับมาทำ อาหารนะฮะเป็นดองนะครับแล้วก็ ส่วน ที่เหลือฮะที่ว่าไม่ได้ใช้ก็ โอเล่จัดการนะครับ สวัสดีครับ โอเล่สวัสดีครับ ฝนตกไหมคะ ตกครับ ก็ ตกเป็นช่วงครับ ตกเป็นช่วงๆครับ ไม่ร้อนครับวันนี้ไม่ร้อนนะครับ ช่วงนี้ฝนมาบ่อยครับ สวัสดีครับ โอเล่สวัสดีนะครับ อาบน้ำขึ้นมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็เดินจาก แม่น้ำนะฮะ เป็น ที่บ้านเป็นแม่น้ำมูลนะฮะ ก็ ประมาณ โลนะฮะประมาณโลหนึ่ง ทำงานตัวกทมฝนตกครับผม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ มาบ่อย ตกเป็นช่วงๆนะฮะเช้าก็บ้างก็ตกบ้างบางที กลางวันก็ตกครับ <laughs> น้ำก็มีไม่มากนะครับ
นี่
มี
เดี๋ยวจำ
FC เยอรมันด้วย <laughs>
อนุบาลเรา
อ๋อ สงสัยจะ เบื่อแล้วฮะเบื่อ หน่อไม้ละ ดู มาอีกแล้ว ไอ ตัวแสบ ไปแล้วฮะ เล็มหญ้า โอ้ อาทิตย์หนึ่งก็ได้เข้าบ้านครั้งหนึ่งก็ ต้อง
ที่บ้านได้น้อง
แวะเล็มหญ้าหน้าบ้านนะฮะ สวัสดีทุกๆคนนะครับผม พายโอเล่ชอบกินอะไรครับ อ๋อสวัสดีครับโอเล่พายโอเล่ชอบกินอะไร ก็ กิน <laughs> ได้หลายๆอย่างนะครับชอบครับชอบหมดเลยครับ อย่างเช่นผลไม้นะฮะ ส่วนมากอาหารหลักก็คือหญ้าแหละครับอาหารหลักหญ้า แต่ ที่ชอบก็หวานๆหน่อยนะฮะก็เป็นพวกกล้วยอ้อยนี่แหละครับ หรือผลไม้ อื่นๆนะฮะ <laughs> เออ ยายคิดถึงน้องปูเป้เหรอครับ <laughs> สวัสดีจ้าจากอำเภอเชียงดาวครับผมสวัสดีครับ ปูเป้มานี่หน่อย FC อยากเห็น รู้จักพลายโอเล่จาก รายการซุปเปอร์เทนค่ะ และติดตามคลิปเก่าๆทุกคลิปค่ะ โอ้ย ขอบคุณมากครับ มาแล้วจ้า สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ไปไหนมา ไปไหนมา
หนูทำงานอยู่
ทำอะไรคะ
ก่อไฟค่ะ
ก่อไฟทำอะไรคะ
ไฟต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ หนูก่อไฟเองเหรอ
ไม่ค่ะ พี่เขาก่อไฟ
พี่ก็ก่อให้ แล้วหนูก็นั่งเฝ้า ว้าย คือต้มแบบไหนฮะวันนี้
ต้มแบบไม่แกะเปลือกค่ะ
อ๋อ ต้มแบบไม่แกะเปลือก จิ้มใช่ไหม จิ้มแจ่ว
จิ้มแกะ
จิ้มแบบน้ำพริกกะปิ อ๋อ FC อยากเห็น น้องปูเป้นั่งครับ นั่งช้างนะฮะ
นั่งงาหรือว่านั่งคอค่ะ
นั่งคอเลยสิคะ จะให้เขานอนใช่ไหม ให้เขานอนลง บอกให้เขานอนลงอ่ะ อ้าวนอนลงนอนลง นอนลงปูเป้จะขึ้นเร็ว นอนลงนอนลง สวัสดีครับ มาโคลมลงโคลม โคลมลงโคลม โคลม ไม่ใช่ให้ก้มหัว ให้นอนลง <laughs> โคลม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  โคลมลง โคลม โคลมโคลมโคลม โคลมละโคลมลงโคลมลงละเอ้ย เอ้ยพับเพียบก่อน อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เออเอ้ย เอ้ย ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ กระโดด เอ้ยเอ้ยโอเล่ช่วยเอาหาง จับดีๆโอเล่จะลุกแล้ว สูง นี่
ยืนขึ้น
มามามา มา
ลง
มา เอามา มา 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 เฮ้ยลุกแล้วลุกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุกแล้วลุกแล้ว เล็มหญ้านะครับ เอาไว้ว่าจะไปเปลี่ยนจะไปเยี่ยม อ๋อ เมืองปลัดแก้ว บาทน้อยปูเป้เก่งมากจ้า <laughs> ปูเป้ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะครับ โอเล่สวัสดีครับผม ต้มหน่อไม้ก็เป็นด้วย <laughs> ใช่เขาต้มเป็นครับ สวัสดีค่ะโอเล่กับปูเป้ ปูเป้สวัสดีค่ะ โอเล่ก็สวัสดีค่ะเอาปูเป้สวัสดีหน่อยเอาทางนี้
สวัสดีค่ะ
เอาเล่สวัสดีก่อนโอเล่น่ะไม่เห็นสวัสดีเลย มามามาหันมานี่ก่อน มาเล่ สวัสดีก่อนเร็วเบนมาเบนมา มาเร็วมาสวัสดีก่อนครับผมครับ ครับ <laughs> บ้านเจ้าฝนตกบออยู่หนองคายเบิดมือเบิดคืน ก็ตกแบบ เรื่อยๆครับเมื่อกี้ก็ตกฮะตอนนี้ก็หยุดไปแล้ว <laughs> บริการนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของ Ole FC Thailand นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ให้เรานะครับโอเล่ขอบคุณมากครับ กดไลค์ให้แล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ <laughs> โอเล่ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับโอเล่ อีกสัก10เป็น15 นาทีเราก็จะ ขออนุญาตปิดไลฟ์สดนะครับ <laughs> FC นะฮะ สวัสดีจ้า ควานสาวน้อย ปูเป้สวัสดีจ้า น้องเวียล่ะคะ น้องเวียกำลังทำน้ำพริก อยู่นะครับ <laughs> เขาทำน้ำพริกเป็นน้ำจิ้ม หน่อไม้ครับน้ำจิ้มแบบประมาณน้ำจิ้มกะปิอะไรเงี้ย จิ้มแจ่วนะ โอ้ย มา เราจะ ขออนุญาตล่ำลา FC นะครับ ในช่วงนี้นะฮะ ก็ ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับปิดไลฟ์ ทุกคนฮะขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณที่ ติดตามนะฮะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ได้เวลาเข้านอนแล้ว เจ้าได้ไปเบิ่งสิริมงคลบอกกินยาบอ โอ้ย ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง กับฝั่งนู้นเลยครับ เพราะว่าผมก็อยู่แต่ กับ Ole ในป่านี่แหละครับ อาทิตย์หนึ่งก็จะเข้าบ้านทีหนึ่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดู อ่ะ ลำลาท่านผู้ชมเลยตรงนี้อ่ะสวัสดีก่อนครับเร็วครับ ครับผมครับ เอาบุเป้สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาฝากท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี